สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู ที่ดินติดลำธารพร้อมบ้าน และสวนผลไม้นะครับ พื้นที่แปลงนี้ติดลำธารประมาณ300 เมตรน่าจะได้นะครับ ด้านที่ติดลำธารเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ส่วนในตอนนี้ผมพามาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าเขาได้ทำเป็นรั้วคาวบอย4ชั้นเอาไว้ ส่วนตรงนี้ก็ถนนสาธารณะนะครับที่เขาเป็นถนนหินคุกนี่แหละครับ ส่วนในแปลงก็จะมีผลไม้แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้มะค่า ไม้ยางนานะครับ ผลไม้ก็มีส้มโอมะยงชิด เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในแปลงแล้วก็จะมีไม้ใหญ่เยอะนะครับ ในพื้นที่แปลงนี้ครับ ส่วนด้านที่เรามองเห็นไปนู้นก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ เป็นบ้านพักบ้านอาศัยที่เขาได้ปลูกเอาไว้ติดลำธารอยู่คนละฝั่งกับเรานะครับ แล้วก็จะมีวิวเขาใหญ่นะครับ มีวิวเขารอบเลยครับ พื้นที่แปลงนี้ แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะมากมาย มีความเป็นร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีผลไม้อยู่บ้าง ผลไม้ก็มีหลายอย่างนะครับ มะม่วง มะไฟเหรียญทอง เงาะ มะยงชิด เยอะแยะมากมายเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านนะครับ มีบ้านอยู่2หลังนะครับ แล้วก็จะติดลำธารประมาณสัก300 เมตรนี่แหละครับ นี่คือส่วนที่ติดลำธารนะครับ ด้านที่ติดลำธาร ก็จะมีไม้ใหญ่เป็นร่มเงาแบบนี้นะครับ มีต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ส่วนที่ติดลำธารนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก300 เมตรน่าจะได้นะครับ พื้นที่ติดลำธารแปลงนี้สวยนะครับ น้ำไม่แห้งนะครับ พื้นที่แปลงนี้น้ำไม่แห้ง มีบ้านอยู่2หลัง ห้องน้ำก็ทำเรียบร้อย ฝั่งตรงข้ามกับเราก็เป็นบ้านพักบ้านอาศัยนะครับ เพื่อนบ้าน น้ำไฟครบเลยนะครับ สายอินเทอร์เน็ตก็มี ถือว่าใช้ได้นะครับ พื้นที่แปลงนี้สวย สวยด้วยน้ำ น้ำไม่แห้งนะครับ พื้นที่มีทั้งหมด 12 ไร่ เขาขายอยู่ที่ไร่ละ 900,000 บาท ราคาเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ถ้าอยากจะต่อรองราคาหรืออะไรก็มาคุยกันได้ แต่น้ำสวยนะครับ พื้นที่แปลงนี้น้ำสวยมาก น้ำไม่แห้งเลยนะครับ แล้วเขาก็ได้ปรับพื้นที่เอาไว้ให้แล้ว มีต้นไม้ใหญ่เยอะ แล้วก็มีวิวเขา เป็นวิวเขาที่สวยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเขาช่อนะครับ เขาใหญ่ก็อยู่ด้านหลังสีน้ำเงินนั่นแหละครับ วิวเขาล้อมรอบ 360 องศา ก็จะมีพวกมะม่วงมะไฟเหรียญทองนี่แหละครับ ต้นนี้คือไม้มะค่านะครับ ก็ทำ แทงน้ำเอาไว้รดน้ำต้นไม้เป็นที่เรียบร้อย ส่วนในแปลงก็จะมีผลไม้แบบนี้แหละครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมี มะไฟเหรียญทองมีมังคุด แล้วก็มีเงาะ มะไฟเหรียญทองด้านนี้ก็ โตแล้วนะครับ ออกลูกแล้ว ส่วนด้านนี้ก็จะมีมะม่วงนะครับ มะม่วงก็ออกลูกแล้ว พื้นที่เขาได้ปรับเอาไว้แล้วครับ ตรงนี้ มีความสวยงามแล้วก็ร่มรื่นนะครับ ส่วนอีก <coughs> ด้านหนึ่งที่ผมจะพาไปดูก็คือจะมีมะยงชิดเยอะฝั่งทางนู้นนะครับ พื้นที่ 12 ไร่นะครับ พื้นที่แปลงนี้ ส่วนด้านนี้ของแปลงเขาก็จะทำห้องน้ำเอาไว้นะครับ มีห้องน้ำเวลามาเราก็จะได้มีห้องน้ำเข้า แล้วเขาก็ได้เทปูนเอาไว้ส่วนตรงนี้ บ้านก็คือตรงนี้แหละครับ บ้านมันก็อาจจะเก่าอยู่บ้าง เราก็มาปรับปรุง ฟื้นฟูเอาหน่อยเนาะ ก็พออยู่ได้นะครับ บ้านสองหลังก็จะมีต้นยางนาใหญ่ๆสูงๆเลยนะครับ ในซอยนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะ ทำเป็นจุดกางเต็นท์กันนะครับ เพราะว่าติดน้ำกันยาวมาก ทำเป็นบ้านสวนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำจุดกางเต็นท์กับเขา น้ำไฟก็ครบแล้วครับ ส่วนด้านนี้เป็นลำธารนะครับ แล้วก็มีไม้ใหญ่เป็นร่มเงา ไม่ร้อนเลยครับ พื้นที่ตรงนี้ไม้ใหญ่เยอะมากๆเลยครับ แน่นไปหมดเลย ตอนนี้คือลำธารนะครับ น้ำไม่แห้งนะครับ พื้นที่แปลงนี้ น้ำใสๆเนี่ยแหละครับ พื้นที่ ทั้งหมด 12 ไร่นะครับ พร้อมบ้าน 2 หลัง มีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะมากมายเลยครับ ร่มรื่นนะครับ แต่บ้านก็จะเก่าหน่อย แต่เราก็มาดูแลปรับปรุงเอาหน่อยนะครับ มันก็จะพออยู่พออาศัยได้นะครับ